สวัสดีครับเมื่อนี้ผมจะพามาเบิ่งisuzu d-max คันนี้นะครับผมพอดีลูกค้ามาให้จูนแจ้นะครับจูนแจ้จูนเก็บนะครับผม ลูกค้าไปจูนมาอยู่ชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเบิ้ลตัด ก่อนที่จะจูนแล้วกันครับ ไปเบิ้งกันเลย เดี๋ยวผมจะพามาเบิ้งก่อนจะจูนนะครับผม ว่าเสียงตัดจะเป็นแบบใดนะ
เบิ่งคันเร่งก่อนเบิ่งคันเร่งก่อน
เดี๋ยวเขามาเบื้องหลังจูนกันนะครับผมว่ามันจะ ตัดลั่นขนาดไหนนะโอเคครับผม มาครับผมหลังจากจูนเสร็จนะครับผมตอนนี้จูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพามาเบื้องว่ามันจะ ตึงขนาดไหนคันเร่งจะตึงขนาดไหน
ก่อนอื่นก็เบิ่งก่อนว่ารถมีหยังนะครับ
แล้วก็ความแตกต่างมันจะต่างกันขนาดไหนเอามาเบื้องภายในรถก่อน
เดิมๆ
รถคันนี้เดิมๆนะครับผม เทอร์โบเดิมเดิมทุกอย่างคันนี้มีมา remap แก้น้ำผมนะครับแล้วก็เฮ็ดท้ายรางให้นะครับผมแถมให้นะครับผมเฮ็ดท้ายรางกะมีซ้ำนี่ครับ
ทรงรถก็จะประมาณนี้
เบิ่งทรงรถครับ
ไปฟังเสียงกัน
คันนี้เป็น isuzu d-max euro 3 นะครับผมมี remap แก้ง่ายไข่นะครับผมแล้วก็เฮ็ดท้ายรางแถมให้นะครับผมไปเดี๋ยวให้ช่างเกิม
ฟังเสียง
ฟังเบิ้ลให้ฟังเสียง เอาซัก
ก่อนจะมาจูนคันเร่งกันเด้าคันเร่งอืด
ลูก แมนก่อนจะจูนลูกค้าว่ามันเดามันขับว่าได้ครับยาก ถึงลูกค้าใช้คันเร่งไฟฟ้ามานะครับตอนนี้ได้ถอดทิ้งแล้วครับ เบิ้งคันเร่งตอนจูนเสร็จนะครับ ตามสไตล์เลยครับ เดี๋ยวฟังเสียงเบิ้ลตัดแจ้งหน่อย ว่าความแตกต่างมันจะแตกต่างกัน เอฟเค เปิ้นตัดเปืนกลไปให้ช่างเกอร์ผ้าล่องจักเกียร์สองเกียร์ เบิ้งครับเบิ้งว่ามันสีเดาคือยังเข้าเจ้าจูนมาวะหลังจากจูนเสร็จ จูนแก้เสร็จนะครับ ลองขับไปใส่เกียร์หนึ่ง ไปธรรมดากันนะมันสีเดา
ปกติ
บ่เดานะครับผม ไปสองไป เดาบ่ บ่เดานะครับผมขับง่ายครับ
ครับ
จูนสเต็ปสั้นใช้งานนะครับผม รับแก่รับจบให้บ่นะครับเอาลองจักสองสามเกียร์ สามสามเอียด พอเกอกลับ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 ห้องมองกลับเดี๋ยว นั่งไทย
1 2 3พอแล้ว
มึงอย่าไปเกินซีเลยกูโตนรถเด้ มีคำคมมาเมื่อนี่ เดี๋ยว
ผมมีอะไร
เมื่อคำคมเลยมันตัน ขึ้นไปงานนั่นมีติ้งมา
กลับเด็กหน่อย
ครับเลย คันนี้เขาเจ้าใส่ทอปูมานะครับผมกับบนนี้น้ำให้ใส่ดอกมัน เป็นตะเปลืองเท่าบู
อัน
เดี๋ยวผม นั่งข้างหลังให้ไป จักสองสามเกียร์ เอาไหมสร้าง โอ้ เอ็นอย่างของมึงเราเกิด โอ้ โคตรสุดโคตรสุด
ไปไกลแล้วโคตรเห็นโคตรหลาย
ครับประมาณนี้นะครับผม งานแก้กับจบงานให้นะครับผม เดี๋ยวให้ลูกค้าออกมาลองอีกรอบนึงนะครับผม ก็ผู้ใดสนใจกัน ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมบ่ว่าจะเป็นงานแก้งานจูนไหมนะครับผม ผมรับจบให้เบิดนะครับผม ผมแก้ให้จนลูกค้าพอใจนะครับผมบ่มีความแตกต่างผมบ่คิดเงินนะครับผม ก็ฝากติดตามนี้ด้วยครับผมช่องทางการติดตามกับช่อง YouTube กับ ช่องเจนยู Racing Shop นะครับผม เพจกับเพจซื้อเพจกับเจนยู Racing Shop นะครับ อีกเพจหนึ่งกับอูซางยูสาสขันนะครับผม แล้วก็ โปรไฟล์ส่วนตัวนะครับผมนาวพลบรรณโคตรนะครับผม เบอร์โทรกับ0624074956นะครับผม หรือช่องทางการติดตามพลทหารกับ ณัฐวุฒิท่องจรัสนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมโปรไฟล์ส่วนตัวของซางเกอร์นะครับผม ผู้ยิ่งอย่าทักไปนะครับ มันเลี่ยเบิด <laughs> เลี่ยอย่างเดียวไม่มากันเลย
เรียกแกงเรียกอ่ะ
ประมาณนี้นะครับผม จบสวยครับผม